สวัสดีครับ พบกับเรื่องเล่าตำนานและความเชื่อสำหรับวันนี้เรามาต่อกันที่ความเชื่อโบราณกันเลยดีกว่า ผึ้งทำรังในบ้านเชื่อว่าจะมีโชคลาภอย่าเผลอไปไล่หรือว่าทำลายโดยเด็ดขาดเพราะว่าอาจทำให้เกิดหายนะขึ้นเพราะเชื่อว่าผึ้งเนี่ยเป็นแมลงนำโชคที่ขยันในการทำงาน การปลูกต้นว่านชี้ชะตาได้ชี้ชะตาได้ยังไงนะครับต้นว่านเนี่ยถ้าเราปลูกแล้วเจริญงอกงามก็ทำนายว่าการค้าขายของเราก็จะเจริญงอกงามเช่นเดียวกัน ตรงกันข้ามถ้าต้นว่านนั้นแห้งเหี่ยวเฉาก็ทำนายได้ว่าการค้าขายของเราก็เป็นไปด้วยความไม่ราบรื่นหรือว่ารอดยากนั่นเอง การก้าวเท้าออกจากบ้าน ก่อนออกจากบ้านให้ตั้งสติและก้าวเท้าขวาออกจากบ้านก่อนเท้าซ้าย จะทำให้นำโชคดีมาสู่เราเพราะเชื่อว่าร่างกายของเราเนี่ยเป็นพลังงานที่เรียกได้ว่าพลังลบที่อ่อนแอกว่านั่นก็คือข้างขวาเป็นข้างที่เราถนัด คนโบราณจึงให้เราก้าวเท้าขวาออกจากบ้านก่อนเท้าซ้ายครับ ช้อนชนกันเวลาทานข้าวเชื่อว่าหลายคนคงเคยเจอสถานการณ์เช่นนี้ในการล้อมวงกินข้าวกันและเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ความเชื่อโบราณนั่นก็คือจะมีแขกมาเยือนให้เตรียมตัวต้อนรับไว้เลย อย่าเคาะจานข้าว เพราะเชื่อว่าการเคาะจานข้าวเนี่ยเป็นการเรียกวิญญาณที่พเนจรเมื่อเขาได้ยินเสียงเราเคาะจานก็จะพากันมาแย่งเรากินข้าวเลยบางคนกินข้าวอยู่จะรู้สึกว่ากินไม่อิ่ม เวลากลางคืนห้ามกวาดบ้านเพราะเชื่อว่าจะเป็นการกวาดเงินกวาดทองที่สั่งสมมาออกไป ให้กวาดในตอนเช้านะครับ ไม่ควรมีรูปภาพหรือว่ารูปปั้นของยักษ์เนี่ยประดับตกแต่งอยู่ในบ้านเพราะจะทำให้มีคนในบ้านทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยและทำให้มีแต่เรื่องเดือดร้อน ต่อไปอย่าตั้งเตียงโดยหันหัวเตียงไปชนกับห้องน้ำเพราะถือว่าจะทำให้โชคลาภหนีหายไปเลยและอย่าตั้งเตียงนอนโดยหันปลายเตียงไปตรงกับประตูทางเข้าพอดีเพราะจะทำให้เราฝันร้าย ต่อไป ให้ทานแก่สุนัขและแมวการแบ่งปันอาหารและน้ำให้แก่สุนัขหรือแมวจรจัดที่หิวโหยจะทำให้และให้ที่พักพิงแก่สัตว์เหล่านี้เนี่ยนะครับในวันที่ฝนตกถือได้ว่าเป็นอานิสงส์อย่างมหาศาลเลยทีเดียว อย่าปล่อยให้ห้องครัวของเราสกปรกเพราะจะทำให้อับโชคขาดเงินขาดทอง ห้ามให้ผ้าเช็ดหน้าเป็นของขวัญ อย่าให้ของขวัญคนรักหรือว่าเพื่อนสนิทของเราเป็นผ้าเช็ดหน้าเด็ดขาด เพราะถือว่าเป็นลางไม่ดี หากมอบให้แล้วจะถือว่าเป็นลางต้อง จากกันหรือว่ามีเรื่องทะเลาะวิวาทกันนะครับ ถ้าปล่อยให้กระจกในบ้านขุ่นมัว จะทำให้ดวงชะตาของคนในบ้านเนี่ยหม่นหมองทำอะไรไม่ขึ้น จะต้องหมั่นเช็ดกระจกให้สะอาดอยู่เสมอ ควรงดมีเพศสัมพันธ์ในวันพระวันโกน หรือว่าวันเกิดและวันเข้าพรรษา ควรงดการมีเพศสัมพันธ์เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าวันเหล่านี้ถือได้ว่าเป็นวันที่บริสุทธิ์ เก็บเศษเหรียญที่ตกอยู่บนพื้น หากเราเดินไปเนี่ยแล้วเจอเศษเหรียญที่ตกอยู่ที่พื้น ให้เก็บไว้เลยนะครับ หากมองผ่านไปจะเหมือนการดูถูกเงิน หรือว่า ทำให้เราเนี่ยอับโชคในช่วงเวลานั้นๆได้เลย การสวมแหวนที่นิ้วกลางข้างขวา นิ้วนี้นะครับ ไม่อยากชูนะครับ ถือว่าเป็นการเสริมดวง การเงินและบารมี ส่วนการสวมแหวนที่นิ้วนางด้านซ้ายหรือว่านิ้วก้อยเนี่ยเป็นการเสริมเสน่ห์และก็เสริมดวงแห่งความรัก ห้ามสาวโสดร้องเพลงในห้องครัว เพราะจะทำให้มีแฟนแก่หรือว่าหาแฟนไม่ได้ แต่ถ้าตำครกเสียงดังเนี่ย เขาบอกว่าจะมีหนุ่มมาสู่ขอนะครับ การทำบุญลงศพอนาถาที่ไร้ญาติจะเสริมดวงชะตาของเราให้กล้าแข็งทำให้ทุกข์ของเราเนี่ยนะครับเบาบางน้อยลงไปเลย และควรหมั่นดูแลหิ้งพระให้สะอาดอยู่เสมอ ไม่อย่างนั้นจะถือว่าเป็นการทำให้เราอับโชค หรือว่าเสื่อมลาภเสื่อมยศได้ ในบ้านของเราควรมีไข่ต้มหรือว่าส้มในตะกร้าเสมอ เพื่อเรียกความสมบูรณ์พูนสุขเข้ามาในบ้าน ต่อไปห้ามหญิงตั้งครรภ์ไปงานศพ เพราะว่าเกรงว่าวิญญาณเนี่ยจะสามารถเข้ามารบกวนทารกในครรภ์หรือว่าเข้ามาทำอันตรายทารกได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเรื่องเล่าตำนานและความเชื่อในวันนี้สำหรับวันนี้ขออนุญาตพักไว้เท่านี้ก่อน พบกันต่อใน EP ที่ 3/3 สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ